ท่านผู้ชมครับเมื่อมาถึงไต้หวันแล้วเนี่ยผมขอเริ่มรายการด้วยการอ้างอิงคำพูดของนายหม่าอิงจิวนายหม่าอิงจิวคือใครท่านผู้ชมเป็นอดีตประธานาธิบดีไต้หวันและอดีตประธานพรรคก๊กมินตั๋งวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายหลังรัสเซียยกทัพบุกเข้ายูเครนนายหม่าอิงจิวให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวยอมรับว่าหากเกิดกรณีที่รัฐบาลปักกิ่งสั่งยกทัพบุกเกาะไต้หวันจริงๆอเมริกาจะมาช่วยต้านทานกองทัพปลดแอกของจีนหรือไม่นี่นายหม่าอิงจิวอดีตประธานาธิบดีไต้หวันพูดเลยนะเขาบอกว่าอเมริกาคงจะเพียงเพียงช่วยขายอาวุธและเป็นฝ่ายให้ข้อมูลข่าวกรองต่างๆกับไต้หวันเท่านั้นโอกาสที่กองทัพสหรัฐจะเข้ามาช่วยรบให้กับไต้หวันนั้นเป็นไปได้ต่ำมากถึงกับเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมครับเพื่อเสริมข้อมูลที่นายหม่าอิงจิวอดีตประธานาธิบดีไต้หวันและก็อดีตประธานพรรคก๊กมินตั๋งพูดว่าถ้ามีความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันเกิดขึ้นอเมริกาก็คงจะทำได้แค่ช่วยขายอาวุธเสริมนิดนึงท่านผู้ชมท่านผู้ชมรู้ไหมว่า สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยบนความขัดแย้งที่อเมริกาสร้างขึ้นมาให้ไต้หวันกับจีนขัดแย้งกันเนี่ยอเมริกาขายอาวุธไปให้ไต้หวันคิดเป็นเงินไทยหนึ่งล้านล้านบาทหนึ่งล้านล้านบาทท่านผู้ชม สามหมื่น กว่าล้านเหรียญสหรัฐขายมาตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีบารักโอบามาโดนัลด์ทรัมป์โจไบเดนขายมาหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคจรวดเพทริออตสมัยทรัมป์ก็มีรถถังเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก วี จรวดระบบขีปนาวุธฮาพูนรายการล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้วสมัยโจไบเดนไต้หวันเพิ่งซื้ออาวุธไปอีกหนึ่งรายการคือรถถังติดปืนใหญ่อัตราจรขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรจำนวน สี่สิบ คันมูลค่าประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐท่านผู้ชมครับถ้าเราดูยูยูเครนกับดูไต้หวันแล้วเนี่ยถ้าเราดูเป็นความขัดแย้งธรรมดาแล้วเนี่ยเรากำลังจะดูเกมผิดไม่ใช่ท่านผู้ชมมีความแตกต่างระหว่างรัสเซียกับยูเครนและจีนกับไต้หวันอย่างมหาศาลประเด็นที่สำคัญมากกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ก็คือกรณียูเครนและกรณีไต้หวันมีความแตกต่างอย่างมากที่เราจะลืมไม่ได้เลยคือในทางสากลแล้วยูเครนเป็นประเทศที่มีเอกราชและอธิปไตยของตัวเองชัดเจนไม่ได้เป็นเมืองขึ้นหรือเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียส่วนจีนกับไต้หวันนั้นมีการยอมรับกันมาตั้งห้าสิบปีแล้วว่าเป็นหลักการจีนเดียว One China Policy คือประเทศจีนเป็นหนึ่งเดียวและไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนหลักการนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ห้าสิบ ปีที่แล้วในช่วงที่อดีตประธานาธิบดี ริชาร์ดนิกสันไปเยือนประเทศจีนเป็นครั้งแรกโดยพบปะกับประธานเหมาเจ๋อตุงเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทางการทูตระหว่างอเมริกาและไต้หวันและและและจีนมีออกแถลงการร่วมระบุประเด็นไต้หวันซึ่งนายริชาร์ดนิกสันพูดออกมาชัดเจนพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมจีนเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายของจีนแต่เพียงผู้เดียวไต้หวันเป็นมณฑลหนึ่งของประเทศจีนซึ่งได้กลับมาสู่แผ่นดินมาตุภูมิมานานแล้วการปลดปล่อยไต้หวันเป็นเรื่องภายในของจีนไม่มีประเทศอื่นประเทศใดมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกองกำลังสหรัฐหน่วยงานทหารทั้งหมดจะต้องถอนตัวออกจากไต้หวันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักการอันนี้อเมริกายอมรับว่าชาวจีนทุกคนในช่องแคบไต้หวันทั้งสองฝั่งมีจีนเพียงหนึ่งเดียวและไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนรัฐบาลสหรัฐจะไม่ท้าทายสถานะนั้นและยืนยันว่าปัญหาไต้หวันจะยุติด้วยสันติโดยชาวจีนแต่ผู้เดียวท่านผู้ชมครับแถลงการร่วมเซี่ยงไฮ้เป็นข้อเท็จจริงและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยืนยาวมาห้าสิบปีละครึ่งศตวรรษยังใช้บังคับอยู่ฝั่งอเมริกาหรือฝั่งไต้หวันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือปฏิเสธได้นอกจากนี้แล้วเมื่อพิจารณาปัจจัยรอบด้านไม่มีสายจะระบุว่าอเมริกากล้าจะเข้ามาประกาศสงครามกับจีนในกรณีเกาะไต้หวันท่านผู้ชมครับเรามาดูตัวเลขในเชิงการทหารปัจจุบันจีนไม่ได้เป็นคนป่วยแห่งเอเชียอีกต่อไปแสนยานุภาพทางการทหารของจีนนำโดยสีจิ้นผิงถือว่าไม่ได้ด้อยกว่ารัสเซียของปูตินยังมีอาวุธใหม่เช่นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกติดหัวรบนิวเคลียร์เหมือนกันด้วยสองการ sanction ทางเศรษฐกิจปัจจุบันจีนถือว่าเป็นประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของโลกจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจจีนต้องถือว่าอันดับหนึ่งของโลกถ้าเราคำนวณเปรียบเทียบทางด้านกำลังซื้อหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า purchasing power parity พี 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 นอกจากนั้นแล้วจีนยังเป็นประเทศที่ส่งออกใหญ่อันดับหนึ่งของโลกปีที่แล้วส่งสินค้าออกคิดเป็นมูลค่า สองจุดสาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐและจีนก็เป็นประเทศนำเข้าสินค้าอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำเข้าสินค้าเป็นมูลค่ามากกว่า สอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐท่านผู้ชมครับในเชิงการเงินสิ่งที่เขาเรียกว่าอาวุธนิวเคลียร์ทางการเงินก็คือ สวิฟต์ ที่ประเทศทางตะวันตกและอเมริกาเล่นงานรัสเซียล่าสุดอเมริกากับ อี ยู ออกมาประกาศว่าจะตัดรัสเซียออกจากระบบ สวิฟต์ ระบบ สวิฟต์ นี่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วนะในตอนที่หนึ่งร้อยห้าวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ท่านผู้ชมครับรายการของผมแต่ละรายรายการนั้นผมพูดมาล่วงหน้าท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ผมขอบคุณมากครับถ้าท่านติดตามมาตลอดท่านจะเป็นคนที่ได้ปัญญาอย่างรอบรู้และรอบด้านไม่ใช่เพิ่งเข้ามาฟัง อี พี นี้แล้วก็ออกมานั่งเถียงกับผมคอเป็นเอ็นเลยทั้งๆที่ผมเคยพูดเรื่องต่างๆเหล่านี้มานานแล้วเพียงแต่ท่านไม่ได้เข้ามาเท่านั้นเอง สวิฟต์ นี่ผมเคยอธิบายให้ท่านผู้ฟังหลายครั้งท่านผู้ชมจำที่ประเทศแคนาดาถูกอเมริกาใช้ให้จับนางเมิ่งหวันโจผู้บริหารหัวเว่ยสหรัฐใช้ สวิฟต์ นี่แหละเป็นการจัดการกับบริษัทต่างๆที่อเมริกาจะต้องการลงโทษหรือยึดครองการตัดรัสเซียออกจาก สวิฟต์ ในย่างมันคืออเมริกาจะใช้ดอลลาร์สหรัฐของตัวเองเป็นอาวุธ ร่วมกับระบบการสื่อสารทางการเงินระหว่างธนาคารผ่านระบบคอมพิวเตอร์ด้วยระบบ SWIFT ทำให้บริษัททุกแห่งในโลกประเทศทุกประเทศในโลกที่ทำธุรกิจกรรมเป็นเงินดอลลาร์ต้องตกเป็นตัวประกันภายใต้เงื้อมือรัฐบาลอเมริกาท่านผู้ชมครับจีนได้มีการเตรียมตัวรองรับระบบ SWIFT เขาสร้างระบบการสื่อสารทางการเงินของระหว่างธนาคารของตัวเองขึ้นมาเรียกว่า ซิป ซี ไอ พี เอส ภาษาอังกฤษเขาเรียก Cross Border Interbank Payment System ซิป คืออะไรคือระบบการทำธุรกรรมทางการเงินข้ามชาติโดยใช้เงินหยวนในการทำการค้าชำระเงินในระบบนี้ธนาคารกลางจีนเป็นผู้พัฒนาขึ้นนำมาใช้งานจริงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วท่านผู้ชมครับ เจ็ด ปีแล้วมีสถาบันการเงิน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แห่งจาก หนึ่งร้อยสาม ประเทศเชื่อมต่อระบบนี้อยู่ถึงแม้ ซิป จะเล็กกว่า SWIFT มากแต่ว่าปัจจุบัน SWIFT มีธุรกิจมากกว่า ซิป ของจีนประมาณร้อยเท่าแต่ประเด็นอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมประเด็นอยู่ที่การที่อเมริกาและ อี ยู ตัดรัสเซียออกจากระบบ SWIFT กลับจะเป็นการเร่งความเร็วให้รัสเซียกับจีนหันไปใช้ระบบ ซิป มากขึ้นก็ได้ยกตัวอย่างผมพูดให้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ไงว่าถ้า อี ยู ไม่เล่นตามเกมของรัสเซียของอเมริกาในเรื่องของการบอยคอตในเรื่องพลังงานแก๊สซึ่งทิศทางก็เป็นเช่นนั้นว่า อี ยู ไม่เล่นด้วย อี ยู ก็คงจะซื้อแก๊สและพลังงานจากรัสเซียและก็แน่นอนที่สุดถ้าไม่ใช้ระบบของรัสเซียเองที่มีอยู่ก็คือ เอส พี เอฟ เอส แต่ระบบรัสเซียใช้ในประเทศมากกว่ารัสเซียก็ต้องไปใช้ ซิป เพราะฉะนั้นแล้วการบอยคอตรัสเซียจาก SWIFT แทบจะไม่มีปัญหาเลยเพราะรัสเซียมีตัวรองรับอยู่แล้วก็คือ ซิป ซี ไอ พี เอส ซี ไอ พี เอส แล้วถ้าเยอรมนีหรือยุโรปจำเป็นต้องซื้อพลังงานจากรัสเซียต่อไปประเทศยุโรปไม่ใช่เป็นประเทศฝ่ายผลิตสองประเทศในโลกนี้เป็นประเทศที่มีพลานุภาพในการผลิตหนึ่งคือรัสเซียและสองคือจีนเพราะฉะนั้นยุโรปซื้อของไม่ว่าจะเป็นซื้อข้าวสาลีก็ต้องซื้อเพราะว่ารัสเซียเป็นคนปลูกข้าวสาลีที่ใหญ่ที่สุดในโลกอาหารสัตว์ก็ต้องซื้อมาจากรัสเซียพลังงานก็ต้องซื้อมาจากรัสเซียรัสเซียก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็บอกว่าคุณจ่ายมาผ่านซิปก็แล้วกันผมไม่เห็นมันจะบอยคอตได้ตรงไหนท่านผู้ชมครับมันบอยคอตไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียววิธีการของอเมริกาคือความพยายามคล้ายๆกับการสกัดเทคโนโลยีของจีนก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ห้าจี เทคโนโลยีเทคโนโลยีซิปซอฟต์แวร์จีนยอมรับว่าถูกบอยคอตแต่จีนฮึดสู้พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองขึ้นมาถึงจะใช้เวลามากขึ้นและความพยายามมากขึ้นแต่จีนก็ได้ทำท่านผู้ชมครับคำถามมีอยู่ว่าถ้าไต้หวันเองประกาศอิสรภาพจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ไหมท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมเคยเอาคำปราศัยของศาสตราจารย์ดอกเตอร์คิชอร์มาบูบานีมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังก็อีกนะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเป็น เอฟ ซี ผมคงจำดอกเตอร์มาบูบานีได้สมัยก่อนท่านเป็นอดีตเอกอัครราชทูตถาวรของสิงคโปร์ประจำสหประชาชาติเคยดำรงตำแหน่งคณบดีของสถาบันนโยบายสาธารณะของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์รวมทั้งเป็นอาจารย์นักวิชาการรับเชิญของมฮาร์วาร์ดบรรยายในการเสวนาจัดที่สิงคโปร์ในหัวข้อสีจิ้นผิงและบทบาทของจีนในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปมาบูบานี ดรคิชอพูดถึงเรื่องไต้หวันในการสัมมนาว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับมาบูบานีพูดว่าความสุ่มเสี่ยงสำคัญประการหนึ่งของกรณีความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันก็คือความสุ่มเสี่ยงว่าจะเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ศาสตราจารย์คิชอมูบามูบาบูบานีพูดว่าในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาระหว่างสองฝั่งคือจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวันอยู่ในความสงบมาตลอดเนื่องจากอเมริกายอมรับข้อตกลงจีนเดียวโดยรักษาสัมพันธภาพกับรัฐบาลปักกิ่งและความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการกับไต้หวันถ้าคุณไม่เปลี่ยนสิ่งนี้คือยังยอมรับแบบนี้ไปก็คือยอมรับว่าจีนเดียวแต่อเมริกามีความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการไต้หวันไต้หวันก็จะรอดพ้นสงครามแต่ถ้าเมื่อไหร่เมื่อไหร่อเมริกาผลักดันให้ไต้หวันประกาศเอกราชซึ่งคนบางกลุ่มในรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์เคยพยายามทำมาแล้วหนึ่งในนั้นก็คือนายไมค์ปอมเปโออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐทำให้เกิดการล้ำเส้นซึ่งการประกาศเอกราชดังกล่าวไต้หวันจะไปจุดกระแสความคับแค้นของคนจีนที่เรียกว่าศตวรรษแห่งความอัปยศ Century of Humiliation ตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า หลังสงครามฝิ่นมาเป็นต้นมาเป็นเวลาร้อยปีจนถึงช่วงศตวรรษ ยี่สิบ ซึ่งช่วงนั้นน่ะประมาณร้อยกว่าปีจีนถูกตราหน้าว่าเป็นคนป่วยของเอเชียไต้หวันถูกยึดครองโดยคนต่างชาติโดยเฉพาะยิ่งญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดรคิชอร์มาบูบานีพูดว่าจีนจะไม่ยอมรับการประกาศเอกราชดังกล่าวและผมรับประกันได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจีนจะประกาศสงครามกับไต้หวันทันทีและเมื่อมีคนถามว่าสายสัมพันธ์การประเมินการกระทบทางเศรษฐกิจในจะช่วยจะช่วยฉุดรั้งจีนไม่ให้บุกไต้หวันได้หรือไม่หากไต้หวันประกาศเอกราชดรมาบูบานีบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมครับจำไว้เลยท่านบอกว่าเรื่องนี้ลืมไปได้เลยท่านให้เหตุผลว่าไงมาปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมครับดรมูบาบูบานีบอกว่าในเวทีโลกนั้นจีนถือว่าเป็นประเทศมีเหตุผลมีเหตุมีผลที่สุดประเทศหนึ่งที่ผ่านมาจีนจะคำนวณผลประโยชน์ของชาติอย่างละเอียดรอบคอบใช้ความอดทนหลายๆเรื่องในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาและผลักดันประเด็นต่างๆให้ก้าวหน้ามาได้แต่มีประเด็นหนึ่งที่เป็นข้อยกเว้นและจีนจะไม่ใช้เหตุผลในการเรื่องนี้ก็คือไต้หวันเรื่องนี้จีนใช้ความรู้สึก emotional แทนจีนจะยอมเจ๊งยอมชิบหายจ่ายต้นทุนทางเศรษฐกิจการทหารเพื่อจัดการเรื่องไต้หวันไม่ว่ามากเท่าไหร่แม้จะทำให้มีการถดถอยทางเศรษฐกิจต่อไปอีกสิบปีจีนก็ยอมแลก